สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมหลายท่านด้วยเลยนะครับ ผมนะวันนี้ก็อยู่กับเกม Call of Duty Mobile เช่นเคยนะครับ และในที่สุดคลิปนี้ก็มาถึงทันทีนะครับ หลังจากที่เวลาผ่านไป สี่ถึงห้า วันนับจากวัน re-rank นะครับ ซึ่งถ้าผมชนะเกมนี้ผมขึ้น rank Legendary แล้ว และการันตีติด top serv แน่นอนนะครับนะ แบบชิวๆ easy easy เลยนะครับ แต่ระหว่างทางก็อาจจะไม่ easy เท่าไหร่ ตรงที่ว่าเจอทีมไม่ดีบ้างอะไรบ้างนะครับ มาแล้วเรามาดูประวัติการเล่นของผมดีกว่านะครับ ดูครับ kill สะยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ตัวตลอดเลยนะครับนะแล้วแต่บางตานะว่ายิงลั่นไม่ลั่นนะครับ มาวันนี้จะมาจับเจ้า cbr4 นะ cbr4 ต้องบอกเลยว่ามันติด meta มาตั้งแต่เข้ามาเลยหนึ่งเลยมันยังไม่เคยโดน nerf ครับผม ปืนมันดีไหมดีครับผม แต่ถามว่า โอ พี ไหม โอ พี บางจังหวะจริงๆครับ บางจังหวะ ไม่รู้สิ ถ้าจังหวะนั้นเป็นของเราอะ timing เป็นของเราอะคือมันโกงมาก แต่ถ้าจังหวะนั้นไม่เป็นของเราถึงเราจะเปิดก่อนจนเลือดศัตรูมันใกล้ตายแล้วมันก็สวนเราหายได้นะครับ ซึ่งเหตุผลที่มันไม่โดน nerf ก็น่าจะเป็นเพราะเหตุนี้แหละนะครับ ที่มันสามารถโดนปืนอื่นสวนได้เหมือนกัน ในกรณีที่ถ้า timing พลาดนิดเดียวหรือว่า เปิดก่อนเปิดช้ากว่า หรือ first shot ไม่ค่อยดีเนี่ยโดนแน่นอนนะครับสำหรับเจ้า cbr4 นะครับ แต่ถ้าถามว่าคนที่ยิงเป็นอยู่แล้วเนี่ยบอกเลยว่าจะรีดประสิทธิภาพของ cbr4 ได้สุดอยู่แล้วนะครับ ซึ่งผมเนี่ย เรียกได้ว่าเป็น main หลักเลยนะครับใน สองสาม ซีซั่นที่ผ่านมาหรือซีซั่นนี้ด้วยนะเป็น main ของผมเลยนะครับถ้ามันยังไม่โดน nerf นะ มาเดี๋ยวเรามาดูของแต่งของแต่งจะใช้เซตนี้เซตดีเซตเดียวนะครับ ซึ่งถ้าใครไม่ใส่นี้บอกว่าพลาดมากนะครับหนึ่งเลยปืน cbr4 เป็นปืนที่ reload ช้าครับผม เพราะว่ามันต้องชักแม็กออกใส่แม็กแล้วก็ แบบเคาะตัวปืนอีกทีนึง ซึ่งการใส่เนี่ยมันทำให้ระยะกระชั้นชิดเนี่ยมันสู้พวกไคโลแล้วก็ พวกแม็กเทนได้ที่มัน reload ไวๆเนาะซึ่งทำให้มันกลบข้อด้อยนั่นเองนะมันก็ช่วยได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเยอะนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก่อนที่จะรับชมไฮไลท์ใน rank นะครับ ถ้าชนะตานี้ก็คือ rank Legendary เลยชิวๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเนาะ แล้วก็มีกระดานใหม่เข้ามาเป็นกระดานเจ้า Decommissioned นะครับ เจ้าเอ่อ พี ดี ดับเบิลยู ห้าสิบเจ็ด นะครับ skin Battalion Battalion นะชื่อ skin Battalion นะโอ้โห นึกว่าที่ตัดผม นึกถึงช่างตัดผมแถวบ้านเลยเนาะ เออ สวยนะ ผมถือว่าสวยนะ แต่ปืนมันดูอ้วนไปนิดนึงนะครับ ใครอยากได้แบบท่าตรงท่าเต้นเนาะ โอ้ยโอ้ย อาบน้ำเลยเหรอ เอ๊ะเอาเรื่องว่ะ skin แนวไฟแต่ท่าเต้นอาบน้ำ <laughs> เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับ มา ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราตัดไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับ โอเค ไป
ขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆสักร้านละกันนะครับ ร้าน OverTopup นะฮะ มีบริการรับเติมเกมมือถือมากมายนะครับ ราคาถูกปลอดภัยรวดเร็วกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ และยังมีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะครับ ใครที่กำลังหาร้านเติมเกม Call of Duty Mobile ราคาถูกปลอดภัยนะครับ ต้องร้านนี้เลยนะครับ ใช้แค่เพียง ไอ ดี Garena และ ไอ ดี Facebook นะฮะ ใครสนใจนะครับ คลิกได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ร้านเติมเกมต้อง OverTopup เท่านั้นนะครับผม
มีรับเติมเกม Apex Legends Mobile ด้วยนะ ขอน้องก็โฮโกโฮเกอร์นะครับ มา ไป ลุย cbr4 ทั้งตีไปเลยเฮ้ย ไหวเลยไหวแรงเลยอย่างนั้นนะ ตาย ตาย ตายสองมาดิ ไปไหนครับหนุ่ม เองจะไปไหนหนุ่ม ตายอีกหนึ่งโอ้โหไอ้นี่มันเอาคืนว่ะ Predator Missile ปะ ตาย ตัดตัวที่มันจะทำลายไฟไฟเพื่อนก่อนครับ อ่าโดนโดน ไปดักรอจุดใหม่เลยครับผม สวย อู้ระเบิด โอ้โหตัวนั้นที่จะยิงล็อกเป้าไปแล้วแม่งเสือกโดนลาดแล้วผม ไม่รู้จะ reset เป้าไปไว้ตรงไหน ตายมาเว้ย full retake ไอสัตว์รู้จักปะ ไปผมวิ่งตัดให้เพื่อนเลย ตายดิสัตว์ โอ้โห โฮเกอร์มันเอาจัด แต่ก็บอกเลยว่าเอาสู้ cbr4 ผมไม่ได้หรอก นี่เลยอยากไปนี่นะ แล้วผมไปจุดใหม่กันเลยครับ เดินที่โล่งๆไปครับ swarm จะช่วยเรานะเพื่อนเปิด swarm เราเดินที่โล่งได้ครับ เพราะว่าถ้ามันออกโล่งมาวัดเราเนี่ยมันโดนครับผม ได้ครับได้จุดแล้วได้จุดแล้ว ตาย ตายอีกมาดิ ไม่ขึ้นให้มันรู้ไปเว้ยแรงรีเจนไอสัตว์ ตาย โอ้โห เฮียโดนอีก Predator Missile มาพอดีครับเบรกไปเลย ใกล้จุดสองตัวปุ้มสองคิวจัดไป ตายอีกสองมาดิ เฮ้ยโอ้โหหลังเข้าครับผม หลังเข้าตัวหนึ่งมันไปรอจุดใหม่แล้วตัวหนึ่งอ่ะผมไปจุดใหม่เลยดีกว่า
Hello, motherfucker.
ตายอีกหนึ่งเข้าหัวด้วยพอดีแม่นโทษทีแล้วกันเด้ ฝันดีครับน้อง ตายไปแล้วยังเป็นภาระปล่อยระเบิดเดี๋ยวนะมึงเนี่ย นี่สแนปออกมาเพื่อนอย่าเดินมาใกล้ดิเฮ้ย ทำไมเพื่อนต้องเดินมาใกล้ได้หรอบาว โอ้โห แม่งปืนไฟไปผมไม่รู้ว่าเป็นเกาะเพชรเว้ย Predator missile เบรกไอตัวที่อยู่ข้างนอกอะ ไม่ทันว่ะมันอยู่ในบ้านห้าตัวคุณผู้ชม เราต้องมีหน่วยกล้าตายได้แล้วครับ โอ้รถระเบิดเฮียกับตาย โอ้ Hello my friend what are you doing โอ้โห ไอ้เหี้ยเปาหลุด ต้องปล่อยครับไปจุดใหม่ งานหยาบแล้วมันปล่อยสวอมมาเนี่ย โดนครับ อ่า รอจังหวะครับรอจังหวะเราสามารถพลิกได้แน่นอน อ๋อวิ่งเพื่อนแปดแต้มเองเว้ยเอาหน่อยเว้ย มึงวิ่งมั่วๆเก็บทีละแต้มละแต้มก็ได้อะไหวได้อยู่แล้ว กลัวอะไรวะ ตายดีเฮีย คือ เบรกไม่ได้ว่ะเฮียมันก็ใจสู้ว่ะมันไม่ถอยเหมือนกันว่ะ ตาย โอ้โหปืนอะไรลูกซอง ตัวครับ มาดิ โอ้โห ไอ้เอ้ยข้างหน้าเกาะเพชรแล้วกูแบบ <laughs> ไม่คือไปทำเกินไปหรือเปล่า ปืนไฟตายสวยอย่างน้อยผมก็ช่วยทีมได้เปาะหนึ่งหรอว่าไอ้เหี้ยปืนไฟมันตายอะ มายอมตายกูไว้ใจในตัวเพื่อนกูแค่นั้น อีกกี่แต้ม ประมาณนี้แล้วกันนะครับบอกเลยว่าขึ้น legend ไหมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับมา ขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไหมสาธุขอให้ขึ้น มา สาธุสาธุสาธุ legend หน่อยเว้ย legend หน่อยเว้ย มาเว้ย โอ้ย โอ้ อะไรอ่ะ ไอ้เหี้ย ทำไมไม่ regen วะ โอ้โห ไอ้เหี้ย แม่งโคตรเหี้ยเลย ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้า cbr4 เนาะเดี๋ยวผมก็ไต่แป๊บเดียวก็ regen แล้วนะครับนะครับโอ้โหแม่งคือแบบโคตรเหี้ยเว้ยคุณผู้ชม คือ moment นี้มันออกจากคือมันไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตกูมาก่อนเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยเหลือเดียว คือบวกไอ้แค่หนึ่งแต้มมึงจะขึ้นเลยเว้ยน้องนิดเดียวเว้ย ประมาณนี้นะครับ cbr4 นะครับบอกเลยว่าเล่นมันยิงดียิงคือยิงได้สุดๆอะวัดสุดได้กับทุกปืนแน่นอนใน meta นี้นะครับบอกเลยว่าชิวๆสบายๆนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เอาไปว่าขึ้น legend ไปแล้วกันเนาะเนาะก็นิดเดียวนะครับเดี๋ยวผมไปไต่ขึ้นนิดนึงแล้วก็ ถ้าอยู่ที่อันดับเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วก็จะโพสต์ลงชุมชนด้วยนะครับว่าอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับเวลาขึ้นแล้วนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ